ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่ ไอ ดี รองนะครับผมเป็น ไอ ดี สายโคลาโบนะครับผม ตอนนี้ เกมก็เปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เปิดเที่ยงนะครับผม จากที่แรก สิบโมงนะ โคลาโบใหม่ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นโคลาโบสูตรลับ ตำรับดันเจี้ยนนะครับผม ก็ มาทั้งหมด ห้าตัวนะครับผม ตัวฟรีก็เป็น ตัวอะไรอ่ะ ผมลืมว่ะ ดูใหม่ก่อน ตัวฟรีก็เป็นตัวนี้นะครับผม อิซึ อิซึซึมิ ครับผม อันแล้วเรามาดูตัวละครนะครับผม กู้เทพก็เป็นเอ่อ ไลออนนะครับผมกับ มาเชลนะ อ่ะ skill ก็เป็นเอ่อ โคนเพื่อนนะครับผม มาดู skill นี้นะครับผม ยกเลิกทักษะอมตะแล้วก็สร้างความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้ ทำให้ศัตรูถอยหลังด้วยนะ โจมตีถอยหลังด้วย ดีนะครับผม ตอนนี้ถ้าใครไม่มีเลม หรือว่าไอ้ฟิตอะ แล้วก็ skill นี้ก็สร้าง barrier กับเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็ว เอ้ย เพิ่มอัตราหลบทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ตัวนี้ดีอยู่นะครับผม มีเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่กับ กระเด็นถอยหลังนะ เป็นพลังน้ำนะครับผม กู้เทพ แล้วก็ความสามารถเก้าดาว มี ต้านหยุดห้าวิด้วยนะ แล้วก็มีพีชีพสอง เฮ้ย แท้ง damage แรงอยู่นี่นะ สามพันเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ถือว่าแรงเอาเรื่องนะครับผม มีเพิ่ม ความเร็วเคลื่อนที่ด้วย แล้วก็ ทะลุอมตะด้วยนะ ตัวนี้ อ่ะมาดูตัวนี้นะครับผม มาเชล อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นธาตุไม้ไหวพริบนะ ก็ เพิ่มอัตราใช้ทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งวิ ของพลังชีวิตต่อหนึ่งวิ เป็นเวลาเจ็ดวิ อ่ะ ส่วน skill นี้นะผม เฮ้ย แรงอยู่นะเนี่ย skill นี้ก็ทะลุอมตะนะ ก็ห้ามศัตรูใช้ทักษะ หก วิ แล้วก็ลดระยะโจมตีของศัตรู หกสิบเปอร์เซ็นต์ หก วินะ แล้วก็สร้างความเสียหาย สี่พันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โคนเพื่อนนะ แล้วก็ skill มีพีชีพสอง แล้วก็ต่อต้านหยุดห้าวิ แล้วก็ต่อต้านลงเสน่ห์นะ ผมว่าดีอยู่นะ โคโบนี้ เอาเรื่องเลยแหละ ถือว่าโหด โหดใช้ได้นะ เอามาดู อันนี้มันชื่ออะไรเนี่ย ชิวชัด โจม เพิ่มพลังโจมตี สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวิ แล้วก็เพิ่มความเร็ว การโจมตี สองร้อย เปอร์เซ็นต์ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวิ แล้วก็เพิ่มค่าความเสียหายจากคี สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ เพิ่มค่าความเสียหาย คีนะครับผม แล้วก็ skill นี้สร้างความเสียหาย สามพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ของพลังชีวิต ในพื้นที่สร้างความเสียหาย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดอัตราใช้ทักษะของศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill นี้แปลกๆนะเนี่ย แล้วก็มีโคลนเพื่อนเหมือนเดิม เก้า เก้าดาวก็มีพีชีพสอง แล้วก็ต่อ ขัดขวางขีปนาวุธแล้วก็อะไรเนี่ยต่อต้านลงเสน่ห์นะ ไอตัวนี้เก้าดาวไม่มีอ่าหยุดหยุดห้านะ ต่อต้านหยุดห้า ส่วนตัวนี้นะครับผม เอ้ย ตัวเมื่อกี้มันเป็น ไฟว่องไวนะครับผม ตัวนี้เป็น ไฟพลังนะครับผม ไม่ทะลุอมตะนะตัวเมื่อกี้ อันนี้ก็ยกเลิกผลลัพธ์บัฟของศัตรู แล้วก็สร้างความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill นี้นะครับผม เพิ่มพลังชีวิต สามร้อยห้าสิบ แล้วก็เพิ่มอัตราหลบหลีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สะท้อน ความเสียหาย เฮ้ย ตัวนี้มีสะท้อนนะเว้ย เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย สะท้อนทักษะ ตัวนี้ก็ดีนะครับผม เอาไป เล่นกิลเลด กิลเลด กิล เอ้ย กิล กิลเลด แล้วก็หอคอยอ่ะ น่าจะ น่าจะได้อยู่ แล้วก็โคลนเพื่อนเหมือนเดิม แล้วก็ พีชีพสอง ขีปนาวุธเมื่อออกปฏิบัติการก็ ก็ผมพูดผิดนะ ก็ ออกไปแล้วก็ ขีปนาวุธออกไปพร้อมกัน เออ แล้วก็ต่อต้านหลงเสน่ห์ อ่ะ เรามาดูที่ ไอ ดี อันเดี๋ยวเรามาดูเกียร์กันสักนิดนึงแล้วกัน เกียร์ โอเค โอ้โห ธาตุมืดนะครับผม โดนแน่นอน ธาตุมืด โดนหนึ่ง โดนสอง เดี๋ยว หก เจ็ดดาวไม่มีโดนเหรอ เจ็ดดาวไม่มีโดน ไม่มีเจ็ดดาวโดนนะ หกดาวก็ไม่มี เอาเจ็ดดาวหกดาวไม่มี มีแค่นี้นะผม เกียร์มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกชิ้นนะ มีโดนแน่นอนสองเป็นแปดดาวนะครับผม เป็น เคียนสึเกะกับ แฮมโบเซียนะ สองอันนะครับผม ดีนะครับผม แต่ว่าอันนี้มันเป็นของแท้งแน่เลยเนี่ย พลังชีวิตโดนแน่นอน แล้วก็อัปเกรดธาตุ โอ้ย เอาเรื่องเลยนะใส่ให้บาวยมทูต แบบตึงๆเลย อันเนี้ย อันนี้ก็ได้ก็ดีนะครับผม ธาตุไม้ แล้วก็มีธนูนะ เป็นธาตุน้ำนะครับผม แล้วก็อันนี้ นี่ก็ดีนะเนี่ย มีรถแร่นะ นี่ก็มีรถแร่เหมือนกัน อัปเกรดธาตุ ไอชิ้นนี้ก็ดีนะเนี่ย หม้อของเซนชิเนี่ย พลังโจมตีไกลนะผม แล้วก็ระยะสร้าง เรนเจอร์ แล้วก็ต้าน skill นี่ ถือว่าดี ถือว่าเฟี้ยว อ่ะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ไอ ดี สายโคโลโบ เราก็จะพลาดโคโลโบไม่ได้นะครับผม ผมจะเปิดก่อน เจ็ดสิบห้า ใบ แล้ว จะไปรอเปิด คู่เทพอีกทีหนึ่งนะ เราจะหยอดไปก่อนนะครับผม อ่ะ ถ้ามีเสียงรบกวนจากไมค์ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม มา คือ ก็ โคโลโบที่แล้วผมก็เปิดไปพันเพชรนะ ตอนนั้นก็ใจเสียเอาเรื่องอยู่ โคโลโบนี่ผมก็ อยากได้อยู่นะ ผมคิดว่าน่าจะติดเมตาอยู่นะ ตัวค่อนข้างที่จะดีนะ ผมคิดว่าเก่งอยู่นะ เก่งเลยแหละ แต่ว่าต้อง ต้องเปิดมาใช้ก่อน นะครับผม มา ไม่รู้จะได้ไหมเนี่ย ฝาแฝด เซิร์ฟโหลดนิดนึงนะครับผม คนน่าจะเข้าเยอะอยู่ มา สักตัว โอ้โห สอรัต อือหือ อือหือ เซิร์ฟโคตรโหลดโหลดโหลดจัดนะครับผม สิบห้าใบสุดท้าย โอ้โห ไม่ได้นะครับผม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอคู่เทพนะครับผม เป็นเอ่อไลออนไลออน กับมาเชลนะ รอเลย รอเลย ผมคิดว่าโคตรตึงโคตรโบนี้ โคตรสุด แล้วผมยังไม่ได้อ่านความสามารถตัวที่เขาแจกฟรีเลยนะ ตัวแจกฟรีเป็นนี่นะครับผม สร้างความเสียหาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ทุก แปด วินะ ทุกวินาที แปด วิ แล้วก็ลดอัตราหลบทักษะของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปด วิ ลดอัตราใช้ทักษะของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปด วิ แล้วก็สร้างความเสียหาย สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี แล้วก็ลดพลังโจมตีของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ หก วิ แล้วก็ฟื้นฟูไร้ฐานนะครับผม เป็นว่องไวไม้นะครับผม ถือว่าเฟี้ยวนะ โมเดลตัวละครอะไรเนี่ย คือ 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 คือเท่อะ ก็เท่ก็เท่ นี่ น่าจะไลออสเนี่ยผมว่าน่าจะตึงเอาเรื่องอยู่นะ แต่ว่ามัน มัน มันเป็นแท้งแต่ว่าตี สามพันเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถือว่าแรง แต่ตัวเนี้ยตี สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมว่าติดเมตาแน่นอน เพราะว่ามีหยุดห้า กันหยุดห้าด้วย คือผมต้องได้ให้ได้อะตัวเนี้ย ไอมาชิวเนี่ย อ่ะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม หยอดไป เจ็ดสิบห้า ใบ ไม่ได้อะไรมา ไม่เป็นไร โอเคครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ